สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สุริยาฟาร์ม วันนี้เราจะมาดูอีขาวนะครับ ท้องใกล้จะคลอดแล้วครับ ไม่เกิน วันสองวันครับ อีขาวอีขาว วัวพันธุ์ ชาลาเล่นะครับ
ไม่ใช่ครับ พันธุ์บราห์มันครับ
น้ำมันออกแล้วนะครับ ค่ำๆ ไม่เกิน วันสองวันนี้นะครับ ก็จะได้เห็น ลูกวัวตัวแรกครับ ของฟาร์มครับ
ตอนนี้วัวก็ได้คลอดลูกแล้วนะครับ ก่อน หวยรัฐบาลออก 10 นาทีครับ เวลาคลอดก็ประมาณ บ่าย 3:30ครับ ประมาณนี้ครับ วัว ตัวเมียครับ พันธุ์บราห์มันนะครับ พันธุ์บราห์มัน ตัวเมียครับ ตัวเมีย กะว่า จะไปลุ้นหวยครับ หันมาอีกที วัวคลอดแล้วครับ ตอนนี้ แม่วัวกำลัง ทำความสะอาด ลูกวัวอยู่ครับ แข็งแรงดีครับ
บอก ให้มารอดู
พยายาม จะลุกขึ้นครับ
สบาย อีซิล
แม่วัวยังไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยครับ
เตรียมทำท่าจะลุกแล้วครับ
ผ่านมาแล้ว ประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับวัวยัง ไม่ลุกขึ้นเลยครับ
ไปใกล้เด้อ
น่ารัก
เอาใจช่วยครับให้ลุกขึ้นไวๆ
ทำท่าจะลุกแล้วครับ เอาสู้ๆ
ก็มาว่าอันนั้นคืออะไร
พยายามลุกครับแต่ลุกไม่ขึ้นครับตอนนี้
ตีลังกา เอาสู้ๆ สู้ๆครับลุกขึ้นแล้ว เอาใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ อีกนิดอีกนิด เอาลุกขึ้นแล้วครับ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น อีกนิดอีกนิดอีกนิดโอ้ยังไม่ได้ครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ลุกขึ้นได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ขายังไม่แข็งแรงนะครับ ยืนได้แล้วครับ สู้สู้ดู เชือกหลุดแล้วบ่
เชือกตรง
ตอนนี้ก็ 6:30แล้วนะครับ วัว ตัวเล็กก็วิ่งป๋อเลยนะครับ ลุกขึ้นเดินได้วิ่งป๋อเลยครับตอนนี้ กินนม ดูดนมแม่ได้แล้วนะครับ ต้องกั้นไว้ครับ เดี๋ยวจะวิ่งออกนอกคอกครับ เจ้าตัวเล็ก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ